คนละขอบฟ้าค่ะก็เตรียมที่จะจบในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ กระแสที่มาแรงที่คุณผู้ชมชอบมากเหลือเกินนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นนี่แหละค่ะนายหัวชินภัทรนะคะ รับบทโดยเกรทวรินทร์ค่ะ ซึ่งที่เด่นมากเลยก็คือเรื่องของ character ที่แสดงถึงอารมณ์ร้าย ใช้คำพูดเชือดเฉือนสิริกัญญา แล้วรวมไปถึงนางเอกคนอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะคือไม่แคร์ความรู้สึกของผู้ฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ ฉากแบบนี้แหละค่ะที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมว่าคือฉีกกฎของพระเอกละครไทยนะคะแล้วก็แฟนคลับเองเอ่อก็มีการ ตั้งการเรียกว่าฉายาของตัวละครชินภัทรไม่เกิน แปด พยางค์ใน Twitter เพื่อรับของขวัญเล็กๆน้อยๆจากหนุ่มเกรทวรินทร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งฉายาที่ชนะเนี่ยล้วนบ่งบอกถึงบุคลิกตัวละครไม่ว่าจะเป็นปากร้ายสายโหดโหมดเปยิ้มเท่ คิดได้นะคะหรือว่าไบโพล่าด่ากราดมาดในหัว รวมไปถึงชินภัทรในหัวอืมแห่งชาติ <laughs> ก็มีหลากหลาย ฉายานะคะ ส่วนหนุ่มเกรทเองค่ะ ก็บอกว่าไม่อยากให้พลาดชมละครตอนจบคืนนี้ เพราะว่าความใจร้อนปากร้ายเนี่ยก็นอกจากว่าจะทำให้นางเอกจะขอหย่าแล้วนะคะแต่ว่าพอคิดได้ก็สัญญาทุกครั้งว่าจะปรับปรุงตัวเอง แต่ก็ทำไม่ได้สักที
ใช่ ขัดใจมาก
นะคะ
สัญญาว่าจะแบบจะดี จะดีแล้วอ้าว
สัญญาหลายครั้งแล้วนะเออแต่คืนนี้ไม่ทราบยังไงนะว่าจะสัญญาและจะเปลี่ยนตัวเองได้หรือเปล่านะคะ
ก็อย่างที่ทุกคนอยากรู้แล้วครับ แล้วก็รายการโต๊ะข่าวก็อยากรู้ใช่ไหมว่า ชินภัทรที่ปากร้ายมาตลอดทั้งเรื่องเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนยังไงว่าเขาจะเป็นคนดีขึ้นไหมอะไรมีแน่นอนครับว่าทำไมชินภัทรถึงจริง ๆ แล้วตัวเขาเขาก็เป็นคนที่อยากเปลี่ยนตัวเองนะครับ แต่ด้วยความที่เขาป่วยแล้วก็ควบคุมคำพูดควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ ฉะนั้นมันก็เลยจะมีคำด่าแรงๆออกไป แต่ด้วยใจคนที่พยายามอยากเปลี่ยนตัวเองแล้วมันต้องเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ทำให้เขาช็อกแล้วก็ เขาต้องจริงจังสักทีหนึ่ง วันนี้ได้ดูแน่นอนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดแล้วก็วันนี้ตอนจบก็ ดูกันเยอะๆนะครับ
ค่ะกระแสเรตติ้งนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ เกรทชอบบอกว่าตัวละครตัวนี้ป่วย
ค่ะ
นะคะ ต้องดูว่าวิธีรักษาคนป่วย
เออบำบัด
จะต้องใช้วิธีไหน
บำบัดจิตยังไงนะคะ
อา ค่ะ
คนที่เจ้าอารมณ์เนี่ยห้ามพลาดนะคะ
<chuckles>